สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครู วันนี้เป็นไงบ้างคะ ยังไม่เบื่อเนาะเจอหน้าครูปุ่นก็รายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เบื่อหรือยัง ไม่เบื่อนะคะ หลากหลายที่คุณครูนำตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดู เพื่อเป็นแนวทางนะคะ หลายตัวอย่างเลยนะคะ นักเรียนคนเก่งของคุณครูทำได้ไหมคะ อยู่ที่บ้านอย่าลืมตัวดูแลตัวเองนะคะ อย่าไปในที่ชุมชน หรือถ้าจำเป็นจริงๆ นักเรียนไปกับคุณพ่อคุณแม่ นักเรียนก็อย่าลืมสวมหน้ากาก ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ แบบฝึกหัดที่ครูให้ทำจากคลิปที่ผ่านมา หน้าไหนที่ครูไม่ได้ส่ง ลูกศิษย์คุณครูก็ไม่ต้องส่งนะจ๊ะ หน้าไหนทำส่ง ลูกก็ส่งตามนั้นนะคะ ตัวอย่างที่ครูนำเสนอหลายรูปแบบนะคะ นักเรียนสามารถย้อนไปดูได้ ไม่เข้าใจ หรือถ้าเข้าใจแล้วทำบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆนะคะ เชื่อแม่เหลือเกินว่าลูกศิษย์คุณครูทำได้ 99.99 เลยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่างเป็นแนวทางให้กับลูกศิษย์คุณครูที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ พร้อมหรือยัง เหนื่อยหรือยัง อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะ ใครยังหลับอยู่ เมื่อยอยู่ ยังนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะจ๊ะ พร้อมนะคะ ลูกศิษย์ที่น่ารักของคุณครูนะคะ มาดูตัวอย่างก่อนนะคะ ซึ่งเป็นการคูณจำนวน2หลักกับจำนวนที่มากกว่า2หลักนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวอย่างคุณครูก็ทำไปให้นำเสนอให้นักเรียนได้ดูแล้ว หลายรูปแบบเลยนะคะ อันไหนนักเรียนที่มีโฆษณาครูจะให้นักเรียนได้ดู แล้วก็ไม่ได้เบื่อนะจ๊ะนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายหน้ากันเลยนะคะ นักเรียนที่น่ารักจ๋ามาดูตัวอย่างที่5ค่ะ อันนี้ ตัวตั้งจะมี5หลักเลยนะคะลูกคือ 16,945 อันนี้จำนวนนี้ทำหน้าที่เป็นตัวตั้งนะคะ 91 ทำหน้าที่เป็นตัวคูณ ที่สำคัญไม่ทราบว่าลืมพี่หรือยังแล้วเนาะนักเรียนคะอย่าเขียนตัวใหญ่เกินนะคะ เขียนด้วยสีน้ำเงิน ขีดเส้นใต้ด้วยหมึกสีน้ำแดง เขียนสวยๆนะคะ ถ้าลืมขีดเส้นใต้คุณครูโกรธด้วยนะคะ ดังนั้นเขียนด้วยสีน้ำเงินหรือสีดำขีดด้วยหมึกสีน้ำแดง ไม่ลืมนะคะ ซึ่งเราเจอกันในห้องเรียนคุณครูก็บอกไปแล้วนะคะ แล้วเริ่มเขียนหลักหน่วยในช่องที่อยู่ทางขวามือของลูกนะคะ แล้วก็เขียนหลักถัดไปทางซ้ายมือของลูกนะคะ เริ่มที่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสนนะคะ ซึ่งในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนเล่มหนึ่งนี้จะมีตารางมาให้หนูเลยนะคะ ไม่เขียนเอียงแต่มีข้อแม้ว่าอย่าเขียนตัวใหญ่เกิน อีกคนนึงก็เขียนมาตัวเล็กๆคุณครูมองไม่เห็นเลยนะคะ เขียนให้พอดีเนาะคนเก่งนะคะ มาดูนะคะ 16,945 คูณด้วย 91 นะคะ เราก็คูณหลักหน่วยก่อนนะคะ1คูณ5ก็ได้5 1คูณจำนวนไหนได้เท่ากับตัวเดิมจ้า1คูณ4ก็ได้4 1คูณ9เราก็มาใส่ตรงหลักร้อยเลยนะคะ9 1คูณ6 6 5 1คูณ1 1จ้า อันนี้คือผลลัพธ์ของหลักหน่วยคือ 16,945 คูณ 1 ได้จำนวนเท่านี้ ในหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเราไปคูณจำนวนของหลักตั้งทั้งหมดเลย ต่อมาหลักสิบ หลักสิบในที่นี้คือ9จ้า9ก็ไปคูณหลักหน่วยก่อนนะคะ9 5 9 5 45 ใส่ตรงหลัก10ทำไมใส่ตรงหลัก10ไม่ใส่ตรงหลักหน่วย เพราะ9ทำหน้าที่ เป็นตัวที่2คือหลัก10ผลลัพธ์ก็ให้ตรงหลัก10ใส่5ทดไว้4นะคะ ถ้าไม่เขียนไว้ บางคนไม่เขียนก็ได้ แต่นักเรียนก็ยกนิ้วมือไว้4นิ้ว นักเรียนจะได้ไม่ลืมนะคะ9 5 45ใส่5ทดไว้4 9 4 36บวกกับตัวทด3เป็นเท่าไหร่จ๊ะไอ้ตัวทด4ค่ะโทษทีเป็นเท่าไหร่คะเป็น40ใส่0ทดไว้4ทดไว้4นะคะ9 9 81บวกกับทด4ก็เป็น85ใส่5ตรงหลักพันนะคะใส่ทดไว้นะคะ อย่าลืมนะคะนักเรียนที่รักจ๋าต่อไป9 6 6 9 9 6เท่าไหร่คะ9 6 6 9 54บวกกับตัวทด8ก็เป็น62ใส่2ทดไว้6 9คูณ1เท่ากับ9บวกกับ ตัวทด6ก็เป็น15เราก็ใส่ให้ตรงช่อง เมื่อคูณกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำ2จำนวนมาทำไมคะ บวกกันครับ เริ่มบวกหลักหน่วยค่ะ5บวก0 5มาหลัก10ค่ะ4บวก5 5บวก4ก็ได้เท่ากับ9ทันนะคะ9บวก0ได้เท่ากับ9 6บวก5 5บวก6 11ใส่1ทดไว้1นะคะ ทดไว้1หลักถัดมาค่ะ2บวก1ก็เป็น3บวกกับตัวทด1ได้4นะ ไม่งงนะคะ5ดึงลงมาเลยจ้า1ดังนั้นผลบวกของ ที่เราบวกกันเมื่อกี้นี้ได้เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ1,541,995เมื่อคูณแล้วนักเรียนมาพิจารณานะคะว่า สมเหตุสมผลกันหรือไม่ นะคะ16,945ค่าประมาณ จำนวนเต็มหมื่นลูกจะต้องมาดูหลักพันหลักพันเป็นเลข6ตัวหน้า เพิ่มนะคะ ค่าประมาณของ16,945ก็คือ 20,000 พอจำนวนที่ทำหน้าที่เป็นตัวคูณคือ91ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม10ของ91ก็คือ จำนวนเต็ม10ลูกต้องมาดูหลักหน่วยหลักหน่วย1ตัวหน้าเท่าเดิมค่ะค่าประมาณก็คือ90ดังนั้น 20,000 คูณด้วย9เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ นักเรียนคะถ้าเป็นจำนวนเต็ม10จำนวนเต็มร้อยจำนวนเต็มพันจำนวนเต็มหมื่น0คูณกับจำนวนใดเท่ากับ0ใช่ไหมคะดังนั้นคนเก่งของคุณครูก็เอา2คูณกับ9 9 2 2 9เท่าไหร่คะ16ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ2 9 18จ้ะ นะคะใส่18คราวนี้นักเรียนคนเก่งของคุณครูก็มาดูศูนย์ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว นะคะลูกก็มาใส่ให้ครบอย่าตัดทิ้งนะคะ มีทั้งหมด5ตัวลูกก็มาใส่จาก18ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับตอบพร้อมๆกันให้ชื่นใจหน่อยจ้า 10,000 10,000ไหมคะไม่ใช่ค่ะ1,800,000ค่ะ แสดงว่า1,541,995เป็นผลคูณที่เป็นอย่างไร ยังไงคะสมเหตุสมผล นะคะ นักเรียนงงไหมคะงง ว่าเอา 20,000 มาจากไหนเอา90มาจากไหนเราเอาค่าประมาณเข้ามาช่วย ว่าผลลัพธ์ที่เราคูณกันได้จำนวนเท่านี้ เราก็เอาค่าประมาณเข้ามาช่วยนะคะ งงไหมคะลูก 16,945 ค่าประมาณก็คือ 20,000 ทำไมเป็น 20,000 ทำไมไม่เป็น 10,000 ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นลูกจะต้องมาดูหลักพันใช่ไหมคะ 6 ตัวหน้าก็เพิ่มก็เป็น 20,000 91 1 หลักหน่วยเป็น 1 หลัก 10 ก็เท่าเดิมคือ 90 จ้า งงไหมคะ ซึ่งตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนได้ดู หรือที่ผ่านๆมามีหลายรูปแบบที่ให้ลูกคุณครูได้ดูเป็นแนวทางนะคะ สับสนหรือว่างงไหมคะ ไม่งงนะคะคนเก่งที่สำคัญหัวใจสำคัญของเรื่องของการคูณก็คือนักเรียนจ๋าท่องสูตรคูณให้แม่นยำนะคะ ไม่ลืมนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะลูกใครยังไม่คล่องนักเรียนฝึกบ่อยๆ นักเรียนก็จะเก่งนะคะ เก่งมากๆด้วยนะคะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูเป็นแนวทาง เพื่อนักเรียนที่รักของคุณครูได้ไปทำแบบฝึกหัด และที่ผ่านมาหลายๆรูปแบบ หลายๆตัวอย่าง นักเรียนทำได้นะคะทำได้นะคะคุณเก่งฝึกบ่อยๆค่ะอย่าเพิ่งท้อท้อได้แต่อย่าถอยนะคะคุณเก่งนะคะ เราต้องทำได้ คิดในใจต้องทำได้ใช่ไหมครับ อยู่ที่บ้านดูแลตัวเองนะคะช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ เมื่อดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า50นะคะหน้า50มี2ข้อคือข้อ4กับข้อ5 2ข้อเท่านั้นนะคะ เมื่อลูกศิษย์คุณครูคนเก่งทำเสร็จแล้ว ไม่ต้องส่งจ้านะคะหน้า50ข้อ4กับข้อ5มี2ข้อ ซึ่งเป็นการคูณ2หลักกับจำนวนที่มากกว่า2หลักนะคะ ไม่สับสนและวุ่นวายที่สำคัญอย่าเขียนตัวใหญ่เกิน เล็กเกิน เขียนด้วยสีน้ำเงินหรือสีดำขีดเส้นใต้ด้วยหมึกสีน้ำแดง ใส่เลขให้ตรงหลัก มีตัวทดก็อย่าตัดทิ้งนะคะ ด้วยรักและห่วงใยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บค่ะ คิดถึงนะคะ นักเรียนที่น่ารักค่ะ